ที่สุดสมาชิกมากกว่า 180,000 คน และมีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง คือแอดเอกพัฒน์ชูจิตสามารถเข้าไปกลางกันได้ ไม่โดนโกงโดนเกลียด 100%จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ครับ กราบสวัสดีชาว Artornative กันด้วยนะครับผมคลิปนี้เราอยู่กับโกดีโรเจอร์มืดนั่นเองนะเป็นสายวิ่ง No. One แห่งยุค Bounty Rush ปัจจุบันเลยนะครับผมนะจะมีสายวิ่งตัวไหนมาทดแทนเขามันไม่มีจริงมันเก่งจริงนะครับผมและคลิปนี้ก็มีคนขอมานานมากนะครับผมเดี๋ยวพูดเนื้อหาให้ฟังสำหรับกลยุทธ์ในการเล่นคลิปนี้นะฮะแล้วก็ คลิปนี้สนับสนุนโดยเว็บ Zombierush เช่นเคยนะครับผมเว็บสุ่มกาชาราคาเริ่มต้นเพียงแค่10 บาทเท่านั้นเองลุ้นรับไปดีเราเพชรถึง 5,000 เพชรนะก็สามารถเข้าไปที่ Fanpage ได้นะครับผมจะมีลิงก์ www.zombierush.net นั่นเองนะสามารถเข้าไปใช้บริการกันได้นะครับผมไม่โกงไม่เกรียน 100% ก็สำหรับกลยุทธ์นะครับผมในคลิปนี้นะครับผมเข้าไปเล่นมานะครับเอางี้ผมจะเล่า 2 มุมดีกว่า มุมที่ผมเล่นโรเจอร์แล้วก็แชงเวลาผมเล่นแชงก่อนเวลาผมเล่นแชงเนี่ย ผมจะต้องทำให้เขานะครับผมโดนตัดเลือดให้เร็วที่สุดนะฮะทำยังไงก็ได้ให้โดนตัดเลือดนะแล้วก็ skill 1แชงเนี่ยมันโหดมากนะครับผมมันทั้งแรงแล้วก็ตัดเลือดนะครับมันสามารถฆ่าโรเจอร์ได้บางที one shot ด้วยนะต้องระวังมากๆเลยนะครับผมดังนั้นเวลาผมเล่นโรเจอร์ผมต้องนึกถึง step แชงไงมันจะตัดเลือดเราใช่ไหมดังนั้นผมคลิปนี้ผมจะใส่ย่นตัดเลือดเข้าไป support โรเจอร์ผมนะฮะ ถ้าเกิดเราไม่โดนตัดเลือดนะครับผมโรเจอร์สามารถดึงธงแล้วก็พึ่งอีก2เหรียญก็คือเป็นเหรียญในส่วนของดึงธงเด้ง skill 2 2เหรียญนะครับผมคือเซตนี้ต้องบอกก่อนว่า tag มันอาจจะไม่ได้เยอะนะเท่าที่ดูนะครับผม tag มันไม่ได้เยอะแต่ว่ามันเน้นดึงธงแล้วก็ไปดึงธงแล้วก็ไปนะครับผมว่าคนอาจจะใส่3ไคโดเดินยืนแทงอันนี้อีกเรื่องนึงนะครับผมแต่ผมมองว่าโรเจอร์ไม่เหมาะยืนแทงหรอกนะครับ skill มันไม่ค่อย support เท่าไหร่นะมันเป็นการเคลื่อนที่นะครับผมดังนั้นผมก็จะให้โรเจอร์ไม่โดนตัดเลือดดีกว่ามันแพ้ตัดเลือดทุกร่างนะโรเจอร์บอกตรงนะครับผมคลิปนี้ก็เลยใส่ย่นตัดเลือดไป 70% นะแน่นอนรวม tag ด้วยนะครับผม สำหรับ tag นะครับผมจัดได้155นะครับอันนี้ค่า sup นะแล้วก็ผมใส่นี่ครับผมกลุ่มโจรสลัดโรเจอร์ไปด้วยนะครับผมจริงๆ sup มันจะได้น้อยแต่ว่าผมโชคดีที่ว่ามีเรลลี่โลดำนะนี่ผมจัดคือแบบเนี่ยได้5 tag เลยนะก็ sup อยู่ที่155ปกติเราจะเล่น sup ประมาณนี้อยู่แล้วโรเจอร์นะครับผมดังนั้นพอใส่ tag เรื่องของอันนี้ไปเนี่ยผมว่ามันดีนะดูดิ tag มันครบอยู่นะลองไปจัดกันได้นะครับเพราะตัวคุณครบแบบนี้นะมี3ดาวด้วยนะบาร์กี้2หรือ3ดาวผมจำไม่ได้นะครับผมนะก็สำหรับใครที่มองหาร้านเติมเกมราคาถูกเฟซบุ๊กดูไบเปิดให้บริการแล้วนะครับผมอย่าลืมไปเติมกันเยอะๆทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ครับ โยสมุไรกลับไปครั้งกับ Artornative by Roger ถุยนะครับผม Roger วิ่งดำ by Artornative นั่นเองนะไม่ค่อยได้เล่นตัวนี้แต่บอกเลยว่าผมก็เล่นโหดไปแพ้ชาวบ้านเหมือนกันนะจ๊ะ ตัวมันเล่นไม่ยากแต่ก็ปาดซับ damage ไปก่อนโดนไปก่อนแชง อ้าวโดนนะฮะแต่นี้ มันจะโดนตัดเลือดนะครับผมนะฮะบางคนไม่ต้องสงสัยนะใส่แท็กโรเจอร์แล้วนะครับผมทำไมไม่ย่น 100% นะครับคือเราโดนก่อนตอนที่เลือดเรามากกว่า50นั่นเองนะมันก็จะไม่ทำงานนะครับผม มันเป็นอย่างนั้นจริงนะคือผมโดนเนี่ยผมก็งงกันนะตอนแรกผมไม่เข้าใจเอ๊ะทำไมมันโดนตัดเลือดวะมันต้องย่น100หรือเปล่านะฮะ มันไม่ทำงานนั่นเองนะมันต้องโดนปาดนะครับผมอย่างถ้าเลือดต่ำกว่า50แล้วโดนตัดเลือดเนี่ยมันจะย่น 100% ให้เลยนะครับผมอันนี้เข้าใจกันเข้าใจตรงกันนะ แชงอ้าววัดเดลูกเรือเก่านะฮะแชงเดี๋ยวนี้แกกล้าหยามกับตันแกเอาดาบมาปักตะไคร้ทำไมปาดไปทีหนึ่งคามุสลิเทวาอาสันในน้องยึดเลย นะเป็นเทวาสันที่โกงมากนะฮะสำหรับโรเจอร์ตัวนี้นะครับผม เราไม่ค่อยอยากกันธงแต่เราจะดึงสวน ไอ้นี่ยืนจ้องหน้านะฮะยืนจ้องหน้าผมฆ่ามันสักทีเหอะพี่กัปตันนะแต่เจ้าเขียวก็ฆ่ายากนะครับผมเพราะเลือดเขาเหลือหนึ่งตลอดนะ ยึดเมน นะครับผมเกียรดอสมาทีนะ ไม่โดนเลยน้องปาดไปทีนึงโอ้โหฆ่าไม่ได้นะครับแชงมันเด้งเลือดใช่ไหม ฆ่าแชงไม่ได้นะ โอเคเดี๋ยวเราจะดึงสวนไปนะเมื่อกี้เราโดน damage 2รอบคืออะไรก่อนอุ้ยเขามีน้องงูด้วยเพิ่งเห็นนะครับเขามีน้องงูด้วยดีนะเขาไม่เปิดน้องงูผมเดือดร้อนเหมือนกันโรเจอร์นี่เหนื่อยกับน้องงูฮะแต่ว่าถ้ามี skill หนึ่งน่าจะปาดน้องงูเข้าอยู่นะครับผมไม่สนลด damage อย่ามายุ่งกับฉันโอ้โหลุมมาแรงหนาโอเค skill 2มาแล้วเว้ย เอาละฮะปาดทเมนโอ้โหคุณดูดิซับ damage ด้วยน้องงูเกือบตุยฮะนิดเดียวเท่านั้นเองอะไรยิงอะไรฮะยิงอะไรเหรอยิงอะไรเหรอโอ้โหเราดึงไม่ได้นะเดี๋ยวเขาเกตเพิ่ม โอเคพิวๆนิดนึงพิวๆนิดนึงตีเบานะผมไม่ได้ใส่ damage นั่นเองนะโอเคเดี๋ยวเราไปดึงธงดีกว่านะช่วงท้ายเกมแล้วนะผมบอกแล้วว่าเหรียญนี้นะไม่กลัวโดนตัดเลือดแน่นอนน้องงูมางั้นก็เน่โอ้โหไม่ตายเลือดโอ้โหไม่เข้าเลย <laughs> ไม่เข้าเลยเว้ยเฮ้ยอ้าวเรียบร้อยโดนเมโรเมโรไปนะโอเคท้ายเกมแล้วเดี๋ยวขออนุญาตเล่น ใส่วิ่ง1ตัวนะครับผมเดี๋ยวเราแพ้นะครับเหลือ30วิเท่านั้นเองมาแล้วจ้าบรูโน่ตัวนี้ผมก็อยากทำคลิปนะครับแต่ผมอยากเลเวล100ก่อนน่าจะอีกนานนะฮะ6ปีพอดีเวล100อ่ะ <laughs> นะครับผมบรูโน่ตัวนี้เก่งนะเก่งเก่งชอบ ไม่ทันอยู่แล้วไม่ทันอยู่แล้วนะครับยิงนอกธงก็ไม่ทันนะเดี๋ยวเรา โอ้โหโดนไปเกือบตายนะเห็นไหมเกือบตาย <laughs> ยึดเสมนเรียบร้อยเรียบร้อยฮะเขาดึงไม่ทันแน่นอนนะเขาดึงไม่ทันแน่นอนจบเกมไปนะครับผมโอเคไปพบกับ gameplay ต่อไปกันได้เลยนะครับ โอเคมาตาที่2นะครับผมแชนโดราทมินน้องเดี๋ยวเราไปธง4เลยนะฮะเหรียญเราค่อนข้าง work อยู่แล้วนะครับผมเราไม่กลัวแชงนะเดี๋ยวเราไปทำ มีเอสเน็กนะครับผมคือฝั่งเราถ้ามีเอสเน็กโรเจอร์ดึงธงง่ายนะ ปาดไปทีนึงไม่โดนนะจ๊ะดอนเลยเนี่ย skill แชมป์มันหลบง่ายนะครับนอกจากเขาตีหลอกเห็นไหมไม่โดน damage เลยนะ no damage นะทำเรียกว่าไม่โดน damage เลยนะโดนแล้วฮะตอนนี้เลือดกลับมาเต็มเห็นไหม นะผมที่บอกไม่กลัวโดนตัดเลือดนะครับไม่กลัวโดนตัดเลือดเลย โอเคนะครับเพื่อนต้องมากันนะหวัดดีวัยรุ่นติดช็อตนะครับผมช่วงนี้ต้นเดือนนะใช้เงินเยอะไปหน่อยไม่ใช่นะคนละช็อตแล้ว กลับไปดึงธงดีกว่านี่ยาแชงยาโอ้โหมันจะ skill มั่วอย่างเดียว <laughs> แชง skill เยอะๆอย่างนี้ไม่ดีนะฮะมันไม่ตายหรอก dodge ได้นะดึงเลยแชงก็เอาธงดึงธงคืนยากนะครับผมถ้าเราอยู่ในธงอะนะ วัดเด โดนไปก่อนไม่ปล่อยพวกนายบาดเจ็บหรอกนะติดช็อต2รอบแล้วแม่งเอ้ย เกียรตินิกะว่าแบบนี้เอาดิเอาดิ เนี่ยครับผมเนี่ยถ้า skill ทั่วไปเนี่ยเขาทำ damage เราไม่ได้นะนอกจาก skill หนึ่งนะต้องหลบ skill หนึ่งให้ได้นะครับผมโอเคยึดเลยจ้าวัยรุ่น โอ้โห ต้องดึงให้ได้แหละต้องดึงให้ได้แหละนะเหลือธงเดียวนะครับผมเขาเรียกเป็นการดึงศัตรูด้วยนะ dodge ไปทีหนึ่งสวยขอบคุณขอบคุณขอบใจไม่ต้องทีหลังยึดเลยไอ้น้อง โอ้โหโดน instant kill ไม่ใช่ instant kill นะโดนปักตะไคร้นะเขาดึงคืนอีกแล้วเขาดึงคืนอีกแล้วโอเคเนี่ยผิวเลยเล่นธงศัตรูสบายฮะปาดไปทีหนึ่งเรียบร้อยก็ดึงสวยๆหล่อๆไปอย่านะจ๊ะ ดอได้ดอได้ฟาดไปทีหนึ่งโอเคโอ้โห skill มันมาไวจังวะ ผมดึงไม่ได้นะโดน knockback รัวๆเลยอย่าให้ใช้ tag กัน knockback นะเนาะโอ้โหเนี่ยวันเกิดใหม่เป็นลูกโฮชิธงยังนำอยู่นะฮะแม่ มีความเสี่ยงนะครับผมนะเกิดใหม่แต่ลีโรเจอร์มาแล้วก็ฟาดเลยเรียบร้อยครับผมรุจิ ต้องระวังรุจินะมันใบ้ skill วิ่งเรานะครับ skill คือใช้เหรียญเนี้ย skill วิ่งค่อนข้างสำคัญเลยนะ ฝั่งนู้นแชงหลายตัวเว้ยแต่ไม่มีประโยชน์นะครับผม แชงเยอะไม่มีประโยชน์นะผมบอกก่อนอ่าฮะเดินเจอกันแล้วไงดึงเลยจ้ะ ไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไร ได้อยู่เนี่ยครับผม skill 2อะไรชิวๆฮะผมไม่ค่อยซีเรียสนะดอทมิน <laughs> อย่างนี้เขาว่าเอาธงกับเราไม่ได้แล้วเห็นไหม ดึงเราออกธงไม่ได้แล้วนะครับผมยึดเลยเห็นไหมชิวครับอย่างนี้ถ้าไม่โดนตัดเลือดคือชิวฮะโรเจอร์คือสบายเลยนะครับผม นี่ไงฆ่าไม่ได้ไม่เป็นไรนะเอาไว้มันดึงได้ไม่เป็นไรดึงสวนไปก่อนนะฮะ โอ้โหโดนไปเห็นไหมครับเล่นง่ายมากๆเลยนะโรเจอร์ยุคนี้เพราะเอสเน็กมันน้อยนะครับผมแชงเยอะโอเค gameplay สุดท้ายรอคุณอยู่ครับ ถ้าคุณมองหาไอดีดองเพชรราคาเป็นมิตรแนะนำแอดเอกพัฒน์ชูจิตขายดีดองเพชรทั้งระบบ Android และ iOS อย่าลืมบอกมาจากช่อง Artornative ด้วยนะครับทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ Gameplay สุดท้ายสำหรับใครที่ยังไม่กด Subscribe นะครับผมรบกวนเลยนะครับผมกด Subscribe เบาๆนะเพราะคลิปนี้ช่องผมนะผมมีวันพีชบติลาให้ดูเกือบทุกวันเลยนะฮะนี่ไง sup damage เรียนมาจากสำนักหูเตี้ยนะครับผมสำนักเดิมนะใครติดตามผมจะรู้จักสำนักหูเตี้ยดีนะครับผมนะเป็นสำนักจีนนะครับผมนะไม่ใช่คำผวนนะครับผมบอกโอ๊ยแม่งคำผวนป่ะพี่การเมืองไม่ใช่นะดอททำไม ดอททำไม นี่แหละครับผมของแท้โรเจอร์ต้องเล่นแบบนี้มีค่าด้วยนะ <laughs> จริงๆต้องดึงธงอย่างเดียวก็พอนะครับผมดึงเลยจ้า จินเบไม่ได้นะครับผมจินฝั่งนู้นเขาต้องจินเบต้องตบรุจิอ่ะ นะครับผมเนี่ยจินเบต้องมาตบรุจิให้เรานะ ปาดข้าทำไม ข้าไปทำไรแกขนาดนั้นเลยดึงเลยนะครับผมเลยเราจะไปธงบ้านศัตรูเลยดีไหมไปแล้วจ้าหวัดดีวัยรุ่นหนีไปไหนนี่ไงไล่ล่าเลยนะครับผมไล่ล่าเลยขอดึงได้ไหมจ้าไปฆ่าตัวนู้นไปฆ่าตัวนู้น ไปฆ่าตัวนู้น นั่นแหละเห็นไหมไปโดนเขาฆ่านะครับผมขอบใจทีหลังไม่ต้องมาฟาดไปที 20,000 นะครับผมแรงจริงนะติดบูคือฟาดตัวไหนก็แตกนะโอ้โห เนี่ยแชงอย่างนี้เล่นงี้มีประโยชน์นะฮะเล่นงี้มีประโยชน์เดี๋ยวนี้คนด่าแชงเยอะนะบอกโอ้ยแม่งแชงเล่นไม่ค่อยมีประโยชน์นะผมก็เจอบ่อยนะแต่ว่าอย่าไปซีเรียสเลยฮะ นะครับผมก็แค่ เขาเรียกว่า ไประบายที่อื่นนะครับผม <laughs> ไปต่อยกำแพงนะครับผมไม่ดึงอ่ะเพื่อนยึดเลยนะจ๊ะ นะครับผมยึดทมินไอ้น้องมาแล้วโรเจอร์นี่บอกเลยประโยชน์เยอะนะฮะประโยชน์เยอะเห็นไหมฮะแชงดีเนี่ยแชงมันต้องไล่ฆ่านะครับไล่ฆ่าให้หน่อยนะครับผมนะดอทมินออกมาหนึ่งทีโอ้โห ตายเลยเหรอโดนกี่ skill ไม่รู้ เกิดใหม่เป็นลูกโคชิงแล้วนะครับผมเมื่อกี้ผมโดนฮักไข่นะครับผมแล้วแรงเกินนะครับทีเดียวตายเลย ตายบ้างดิตายคืนไปบ้างเดี๋ยวยึดเลยนะครับเห็นไหมโดนตัดเลือดแล้วไง ย่น70นะครับย่น70นี่คือประมาณกี่วิวะประมาณ10กว่าวิเลยนะครับ ผมไปนับมานะ เนี่ยผมเอาละครับจังหวะนี้ไปแล้วจ้าธงบ้านเลยปาดไปทีนึง เขาเคาน์เตอร์ไม่ทันนะเคาน์เตอร์ไม่ทัน อุ้ยโดนอะไรไม่รู้นะโดนอะไรไม่รู้อะไม่กระเด็นออกมาวะอ๋อโดนเคาน์เตอร์เหรอดอทเมนนะผมนี่โดนตัดเลือดนะโดนตัดเลือดแป๊บเดียวฮะใครโดนนี่แป๊บเดียวหายเลยนะครับผมกลับมาเด้งเลือดก็ไม่กลัวใครแล้วนะฮะ เหลือ10วินะครับโดนไป5ธงเลยน้องเดี๋ยวเราไปกันก่อนเอาเป็นโรเจอร์หมัดโอ้โหจริงไม่ต้องกันก็ได้นะเขาน่าจะดึงไม่ทันนะครับผมโอเคจบไปนะสำหรับ gameplay สุดท้ายอย่าลืมนะครับกด subscribe เป็นกำลังใจด้วยพบใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ